ส่งกำลังใจ จากแนวหลังสู่แนวหน้าครับพี่น้อง นักรบชุดดำ กอดปืนนอนหัวใจเต้น ติดชายแดนเขมร บ่มีเว้นทุกเสาร์คำ เป็นนักรบชุดดำทหารพรานอยู่หน่วยนา ชายแดนหอนยิ่งกลัวไฟ สิให้เราทั้งนั้นตอนนี้ รักษาเขตประเทศไว้ให้ไทยอยู่ได้มีสุข ทหารพรานแม่นตัวเองเป็นทุกข์ กะสร้างมัน พี่ทน ได้ เดี๋ยวไอ้บอบอีเมียเพิ่นคืนหอดบ้านทั้งพูนเพิ่นจากบ้านมา โบขึ้นหอดทหารบ่อีเมียโอ้ย เราฟังเสียงดังโป้งปัง ทางป่าบนเคยเที่ยว แพ้เพื่อนเดี่ยวติดมือแลนลงนอหลุมลีหอดบ่มีแห้งก้าวเศร้าห่วงตามอากแลน หมอบที่ลงปีกเป็นคนเท่าเศร้าสะเนย เมื่อเข้ามามาเคี่ยวตาเดียวเบิงดอกเทิงผู้ ลูกอยู่ลบภัย แม่อยู่ลบภัยห่วงลูกใส่อยู่ถึงผู้เรือ จกแอบปูนมาตัวยใบผู้หอดบ่เบิงขีดน้ำถึงยอดดัวผู้กวางบนหกหัง โอ้ยนอกขึ้นหอด รถตวนกับพ้องกันเนาะเมียเนาะละย้ำเสียงดังโป่งปัง ละย้ำเสียงปืนโป่งปังอีแม่ดังหัวใจวอน ปงหัวนอนยามได้ คืนนำทหารกาบุญรักษาเด้อลาไล่พังลูกอีแม่ โอ้ยตีนสินแม่แผ่กัง ให้หลุดพ้นคู่สุคนก้มกบดินเดินกว้างวอนเมียธรณีให้แม่น้ำปกปากเบิ่งแยงทหารกาผืนเสือท่าพ่วมฮอนดงดอนสิขาดเกิง ละเมียเอ้ยเมีย ให้น้ำเบิ่งลูกเต้า ผู้ยืนเฝ้า อยู่รอแดนชายแดนอ่อน แม่นกลัวไฟ โอ้ยเด้อน้อง โอ้ยน้อโอ้ยเด้อ เอายาวส่งทางเด้อส่งกำลังใจครับ เพราะชาติยิ่งใหญ่กว่าชีวิตชีวาทหารพรานใจกล้า ต่อสู้ไพรรี เหลือหน่อยเป็นตายก็เพ้อไม่ได้ทุกนาทีเพื่อที่แสนดีซื่อสัตย์คือปืนคิดถึงแนวหลังเมื่อกลางวันลาสองฝ่ายสัญญาจะส่งที่หาถึงกันทุกคืนฝ่ายหนึ่งกอดหมอนอีกฝ่ายก็นอนกอดปืนโทรศัพท์ไม่มีคลื่นก็โทรจิตหากัน บางวันนั้นยินเสียงปืนดังตึกตั้งปืนใหญ่เห็นนอดต้นไม้หาคนต่อตาผู้อยู่หน้าขาขาดแขนหักหนักมากพ่อพ่อผู้ตายก็มีพร้อมย่อมต้องสู่ข้อแดงดินแก่ทินเป็นเพียงกระเบียดนิ้วบ่ยอมให้ผู้ใด เผลอหน่อยเป็นตายหมดลมหายใจชีวิตปลิวทุกตารางทุกกระเบียดนิ้วมีแต่อันตรายนักรบชุดดำแนวหน้ากล้าตายขึ้นหอดเมไหลไหลยังเมื่อเข้าตาจน กราบลูกแม่แล้วกอดเสือกไว้แน่นๆถิ่นกันดารแรงแค้นสู่หนาวสู้ฝน เสียงปืนเสียงฟ้าดังมาเวียนวนใครเสียงมัจจุราชบนก็ต้องทนทำใจ เอาเสียงนี้ขอแรงใจจากแนวหลังแนวหน้ายังใจสู้บากบั่น ฝากพิเศษให้คนเคยรักกันเสร็จศึกสักวันจะกลับมาขอแต่งงาน ทหารพรานยังไก่ตาเจ้าทหารพรานยังไก่ตาเจ้าวันหาทุกเศร้าทุกคำนักรบชุดดำเงินเดือนขน้อยยังสู้อยู่บ่ถอยฟ้าห้องคอยทั้งผู้บักเขือเพื่อถอดเอาเนื้อแต่ก็เมื่อบ่ได้ อยากมาแต่ก็มาบ่ได้สงสารหัวใจแน่เด้อน้อง ส่งแต่ปวงประชาทหารกล้าจะคอยคุ้มภัยรักชาติรักยิ่งยิ่งใหญ่ตายเมื่อไรห่วงพื้นแต่รงแต่ก่อนไม่ใช่ชาติแล้วยังมีแววกลับมาหาดงแต่นี้ขอบอกตามตรงสิ่งที่ประสงค์เขาพระ จากไกล กลับมาได้เพียงการหัวใจเพียงขอสู่ดีกว่ากลับมาได้เพียงการหัวใจเพียงขอสู่ดีกว่าการเป็นรังรัวมัวบนบ่ถอยไก่บ่น้อยขาขาดแขนหักดังมาพ่อพ่อพงเสบียงเบิกเกียงผู้ลำเลียงส่งเสบียงกินเสาถูกกำนะเขาบ่ได้เข้าไปส่งเขาหิวขอน้ำยามเขาสู่สนาม เมื่อยามเสียงปืนตกช้ำในอกเสียจริงนะ ไพรีจู่โจมมาเวทนาเพื่อนด้วยกัน เมื่อกี้คุยกันอยู่เพียงชั่วครู่สู่สวรรค์ บางคนตายเร็วพลันไม่ได้ยินเสียงครวญครางบางคนร้องหาเมลูกตายเนี่ยหมดหนทางพอสิ้นเสียงครวญครางร่างอนาถขาดวิญญาณ เป็นการราวีตีข้าเป็นการราวีตีข้าอยู่แนวหน้าแสนทรมานต่อสู้อยู่แคว้นกันดานต่อสู้อยู่แคว้นกันดานถ้าได้กลับบ้านก็นับว่าบุญมี ใจพี่พวกแก้วมันแง่ใจพี่ขมิ้นมันแง่เดียนขมิ้นแทรกบาดที่ตึงสมบกน้ำเยื้องเสียงปืนลั่นตึงลั่นตึงมาลั่นตึงลั่นตึงลั่นตึงมาลั่นตึงลั่นตึงถ้าหนึ่งนาเมียอยู่เงินเพื่อนสะสือคือปืนถืออยู่เพื่อนสะสือคือปืนถืออยู่ บุญคำบุญสู้ ได้คืนบ้าน ขอบคุณครับ